สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ ห่างหายกันเป็นนานครับเพิ่งจะ ได้ลงคลิปนะครับมีโอกาสขับรถผ่านมา มาเจอ รถยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อ โดนใจหลายๆท่าน ใช้งานกันทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ รถแทรกเตอร์ คูโบต้า M เก้าแปดศูนย์แปด โอ้รุ่นนี้นี่ เป็นรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่จากค่ายคูโบต้า โอ้ดันดินขึ้นโนนครับมันนี้ จะทำการอะไรก็ไม่ทราบนะครับนี่หรือว่าจะถมที่ตรงนี้ก็ไม่ทราบ นี่ครับ มาดูความแรงและเร็วของ เจ้ารถแทรกเตอร์ M เก้าแปดศูนย์แปด ครับ แม่รุ่นนี้นี่เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ สับเกียร์ได้แบบรัวๆเลยครับ โอ้โห โอ้ ฐานข้างหลังนี่ใหญ่ครับ ใบด้านหน้านี่ก็ตามสุดทรงองเอวของเขาครับ สไตล์เก้า เก้าห้าเก้าแปด ไม่น่าจะหนีกันนะครับ ในรุ่นเก่า แต่อันนี้เป็นโฉมใหม่ครับท่านผู้ชม ข้างหน้านี่เวทไม่พอครับต้องเอาเหล็ก หนามาหนึ่งแผ่นแล้วก็ กระสอบกอกทราย ใส่เข้าไปอีกด้วยครับแม่ไม่ธรรมดาครับพี่แกดัดแปลงมาครับ เวทไม่ต้องซื้อราคาแพงๆครับ กระสอบทรายครับ เสียแจ เคยมีรถ แทรกเตอร์ร้อยห้านะครับ แต่ว่าน่าจะ เก่าแล้วครับนานแล้ว ก็เลยไป turn คันใหม่มาครับ เป็นรุ่นใหม่เลยครับเก้าแปดครับ โอ้ มาดูการทำงานไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูไปด้วยกันไปเลย โอ้ถ้าเอาแบบนี้นี่ ใช้รถขุด ขุดจะไม่เร็วกว่าหรือครับ ความคิดหรือว่าไงครับ ผมว่านะถ้า เอารถขุดรถดำมาย้ายนะครับ หรือว่าเป็นงานซอยนะครับ น่าจะได้เร็วครับ นี่ครับรถแทรกเตอร์ดันมาก็กองไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นดินทรายด้วยครับ ดินทรายนี่ ดินมักจะไหลออก ข้างๆใบมีดครับ มาไม่เยอะครับ นะดูครับท่านผู้ชม เปลี่ยนเกียร์เข้าเกียร์นี่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ ดูพี่แกสับเลยครับนั่นเห็นไหม ด้านขวานี่เป็นเบรกนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นคลัตช์ครับ ส่วนข้างๆนั่น ด้านล่างก็คันเร่งครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ